สวัสดีทุกคน วันนี้พี่ป๋องมาอธิบายเรื่องทำไม coway ต้องว้าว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 มี 5 ว้าวด้วยกันเลยนะคะ ว้าวแรกจะเป็นเรื่องราคาค่ะ นะคะ เรามีแบบชำระเดบิตแล้วก็เครดิตนะคะถ้าเราชำระแบบเครดิตเนี่ยเราจะมีราคาที่น่ารักมากนะคะ อย่างเช่นชินนามอนเนี่ยรุ่นนี้ราคาแค่ 480 บาท และรุ่นที่ขายดีนะคะ Neo Plus เนี่ยจะอยู่ที่ 590 บาทนะคะเป็นราคาที่ save มาก หรือรุ่นตัวใหญ่นะคะ รุ่นคอที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม เหลือแค่ 1,090 บาท ว้าวแรกนะคะ ก็คือเรื่องราคา ว้าวที่2 service ค่ะเรา service ให้ถึง 7 ปีเลยค่ะ ใช้ไปอย่างเดียวคุณไม่ต้องทำอะไรเลย ไส้กรองดูแลเปลี่ยนให้นะคะ เปลี่ยนไส้กรองให้ทุก 4 ปี มาล้างไส้กรองให้ทุก 2 เดือนนะคะ ว้าว service ดีมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นว้าว warranty นะคะ warranty คือการันตีให้ค่ะ ดูแลอย่างดี 7 ปีเลยค่ะนะคะ ดูแลอย่างดีทำสัญญาปุ๊บนะคะ ใช้บัตรประชาชนไม่ยุ่งยากค่ะ ก็คือการันตีให้เลยเป็นว้าวที่ 3 กันนะคะ และว้าวที่ 4 ค่ะ convenient นะคะ เราไม่ต้องแบกน้ำอีกต่อไปค่ะ ใครอยู่คอนโด ใครอยู่ไกลๆ ไม่ต้องแบกน้ำแล้วเป็นภาระเปล่าๆนะคะ หรือในเขตกรุงเทพต้องมีการส่งน้ำนะคะ ต้อง 500 บาทขึ้นไป อันนี้ไม่ต้องค่ะ อยู่ที่บ้านไม่ต้องขนน้ำแล้วค่ะนะคะ ว้าวที่ 4 ค่ะ ว้าวที่ 5 ค่ะว้าวที่ 5 นะคะ saving ค่ะ saving ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนค่ะ ผ่อนเอาค่ะ ผ่อนเอานะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนนะคะ ผ่อนเอาเป็นรายเดือนนะคะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ ทั้งหมด 5 ว้าวนะ ทีนี้นะคะ เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะว่าถ้าเราจะใช้เครื่อง coway เรามาดูตัว Neo Plus นะคะ เราจะมีรุ่นที่เป็นบัตรเครดิต 590 บาท แสดงว่าต่อวันอยู่ที่ 19 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน เราอยู่กันตั้งหลายคนจ่ายเบี้ยแค่ 19 บาท แต่ถ้าเราซื้อน้ำขวด 19 บาทได้แค่ 2 ขวดเองนะเรากินคนเดียวนะ แต่นี้ได้กินทั้งครอบครัวดีไหมคะได้กินทั้งครอบครัวและการชำระที่เป็นรุ่นใหญ่รุ่นคอนะคะรายวันจะอยู่ที่ 35 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้โรงงานอุตสาหกรรมเลยนะ ต่อเครื่องต่อวัน 35 บาทเท่านั้นสุดคุ้มมากๆเลยค่ะ ฝากไว้ค่ะนะคะ ฝากไว้ว้าวว้าวว้าวของ coway ค่ะ